สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคนมากินข้าวนำกันพี่น้อง ทอดสิ้นแห้งพี่น้องแล้วก็ทอดปลาแห้งพี่น้องปลาแห้งปลาหมอนเอาให้ตั้งแต่มื้อไปเล่นน้ำลาวแล้วพี่น้อง
เห็นอยู่สิ
หาบ่เห็นหาแล้วก็บ่เห็นไปเห็นอยู่ในตู้เย็นพี่น้อง
บะ
มันอยู่ในบ่อนนั้นบ่อนไข่หั้นนะแต่มันมีแนวเต็งมันบ่เห็นบัดนี้ หน่อไม้ต้มเด้อพี่น้องเด้อโอ้ลูกก็จกข้าวกินเองพี่น้อง มา
แจ่วกะปิ
เจ้ากะปิพี่น้อง อันนี้ทอดหมึกกะตอยแม่จิตเพิ่นว่าเพิ่นอยากซื้อเอาเมื่อวานนี้พี่น้องสองแตะบ่แม่นเจ้าซื้อ
อืม
อืมทอดพี่น้องเลยกินมามามาบัดนี้
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง มามามา
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
ออโต้อะครับบ่ให้เบิ่งโทรศัพท์แล้วแม่นให้ห้องพี่น้อง ให้เบิ่งซะจักน้อยก็เช้าแหละ กินข้าวแล้วก็จะไปนอนพี่น้องเอ้ย
หน่อไม้ต้ม
โอนเอาให้หน่อไม้ต้ม ปลาแห้งกับป้าเอาให้ เป็นได้แม่หน่อไม้ต้ม ต้มหลายเปื่อยโพดเนาะ
แซ่บแซ่บ บ่ได้เปื่อยพอดี ได้จืดคัก
อืม
เมื่อวานนี่ยังจะขมอยู่ในหนึ่งในจืดคักเลยพี่น้อง หมึกในกาเห็นเขากินคือว่าแซ่บว่านัวคืออยากกินลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยมันแซ่บสมเขากินบอกกินยั่วอยู่ แนวผู้เฒ่าเห็นเขากินยังกะเป็นตาแซ่บคืออยาก มันกินเบิ่งกะเฮ้ยกะสิแซ่บบ่เด้อเด้อ กินยังไงกัน
แซ่บแต่มันมีไข่นำแม่ แซ่บกว่าหมึกใหญ่อีกฮะ
ไข่เต็มท้องพี่น้อง แซ่บ แซ่บคือเขาโฆษณาอยู่
เนาะ
มันมาหน่อย มันมีน้อยรุดอีกค่ะให้ไข่แล้วเนี่ย
บอก
และมันสามสิบ
ลูกหลานแม่ให้นอนสวย
ถามเรื่องพอไหม ยำแก้ว เอาก็น้องเอาให้แน่
กินเลยเปลี่ยนตับกับคนหมดผู้เดียวไม่เนาะ
เอาไม่อยากได้อือ ไม่ไม่เหมือนกัน อืม
ยำที่ใหญ่ก่อนแล้ว
อยากได้โอ้ยอยากได้
อืมน่ะอืม
เอาเนี่ย
บ่แม่มัน
เอาไม่รู้นะ มันแอบไปอยาก
อืม เอาไว้ จะไปนั่งพุ่น นั่งบ่อยเขานั่งฮะ
นั่งเลยก็ได้
อืมเขานั่งนี่ อืมเนาะพี่น้อง ออโต้ เนี่ยป้อนลงมา หนังสีเหลืองโอ้โห
ตีกันกันมาอยู่นำกันไก่น้องกับพี่น้อง นางมีบุญกับเท่าโชค น้องตีเอื้อยเอื้อยตีน้อง
ถ้ามันกินข้าวแล้วถือว่ามื้อนี้มันบ่กินนมเลยลูกเขา จะพยายามเลยมันจะให้กินกลางคืน อื้อมื้อเช้านี่ก็ปิ้งตับไม้หนึ่งหมดผู้เดียว ใบบุญก็บ่ได้กินโชคก็กินกินที่ดอก
ใครได้มันหมดตกกลางเวรตกกลางคืนเนาะฝนเนาะ เมื่อคืนแห้งแห้ง
ไปหาเสาะอันเลาะเก็บเห็ดเนาะแม่เนาะ
จังวะ
เลาะแถวนี้ ฝนตกมามันเสาะเด้ แถวแคมหนอกแคมหนองนี่ อืมไม่ อืม
อืมไข่
อืมแซ่บมั้ย
มันเจ้าขายในเพจ ครึ่งกิโลสี่สิบเก้าพัน
บอก
อันนี้ไม่ฮอดครึ่งกิโล
อืม
โลหนึ่งถึงเก้าสิบ เพราะว่าเขาเจ้า เขาจะมาแล้วเขาต้องมาแบ่งออกครึ่งหนึ่งแล้วเขามาขายเขาหาเขาได้กินกำไรงาม ปลาน้อยปลาเนี่ย มันต้องร้ายกว่านี้ครึ่งกิโลแม่นบอก อืม อืม โอ้ หยอกกันไปเนี่ย บันหยอกกันบันหัวพี่น้องเออจะน่ากับ
ตีกัน
ตีกันตุ้มให้
โทรหาน้องบอลก็โทรบ่ได้พี่น้อง โทรบ่ติด แม่บอกอยู่แล้ว บอกงานก็ฝากแบ็คไว้นะเด้อ แซ่บปะลูก ฟังมันบอกโต เมื่อคืนนี่พอหายเมื่อคืนนี่กดมาอยู่แต่หลังแม่ไป เจ้าอยากหายลูกหลายโยกให้มานอนกับบ่นอนเพิ่นว่า
ดื้อ
พออยากรับได้ว่าเอาเจ้าอยากรับเจ้าก็รับแต่เจ้าอยากนอนก็นอนแหละมันพันอยากนอนกับป้ามันเล่นเลยหายมันยังเฮาอะ อ๋อข้อยอยากนอนกอดมันเนาะมันให้ข้อยกอดว่ะ
มุดมัดเล็กหน่อยมันอิสมักอิสระ
เอาเอาโต
จำจืดจำใจแล้วกะ
เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ
มัน
เฮ็ดได้เฮ็ดได้
ทำแจว
กระโตนี่ซาญะๆอยู่แม่เอ้ยตุ่มมันหมดเลย เอาซูนบ่ซูนใส่บ่ซูนดอกบ่ซูน
แล้วเขาก็บายมันเห็นยัง
ซูนก็บ่ได้
มันบายบาย
กระโตซีนี่ก็ย่ำยาก
อืมอืมอืม
เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดค่ะเอาก็เปลี่ยนจอมา
อืม แล้วก็เป็นจอ
หาชุด
ก็ถือค่ะเป็นจอหาสิ
เปลี่ยนจอแก้วใช่ไหม
พี่เป็นพี่เจฟิล์มมันจะจะเจ
เออเปลี่ยนอะไรมันไปซิ
เป็นฟิล์ม
ว่าจะซื้อเขา เออเฮ็ดเจาะ
เรื่องหายแล้วมันมันเป็นหายแล้ว เรื่องหายแล้วมันเนาะ หยอกไปหยอกมาหัวแล้วหัวหาย
อืมให้ให้
บันให้บันตีกันเลย บ่แม่นตีญาติของลิน
เอ๊ะ
กล้องบ่ถ่ายรถ
ผมเข้าใจ
ว่างก็พี่น้องเอ้ย
ลาไปก่อนบะ
อิ่มละ อืมลาไปก่อนพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าลาไปก่อนพี่น้องบาย
สวัสดีพี่น้องบาย